เว็บฟอนต์สำหรับสายงานกราฟิกนะครับก็เว็บแรกก็เป็น Google Font นะครับ font.google.com นะครับก็จะมีฟอนต์ให้เลือกมากมายนะครับ จะมีพวก Roboto มีอะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยผมใช้ของคัดสรรนะครับเนี่ยครับก็จะมีพวกคณิตพร้อมเนี่ยครับไอติมมิตรศิลชา เต็มไปหมดเลยนะฮะอันที่2เนี่ยเป็น DaFont นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อันที่ 3 Font Squirrel นะครับก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ อันที่ 4 เป็น Adobe Font แต่อันนี้ต้องคนที่ใช้ Adobe License เท่านั้นนะครับ อันที่ 4 เว็บฟอนต์ไทยนะครับ ก็เป็น f0nt.com นะครับก็เป็นยอดนิยมของคนไทยถ้าใครลองเข้าไปดูนะครับผม ส่วนอันที่ 5 นะครับที่ผมชอบใช้อีกอันตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือ Line Seed นะครับฟอนต์ตัวนี้สวยมีทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยถ้าเรากดตรงเมนูนะครับเนี่ยมี Line Seed ไทยนะครับก็สวยงามมากนะครับเนี่ยถ้าดูเลื่อนลงมาดูได้นะครับข้างล่างนี่ครับ Line Seed โอเคซึ่งสวยงาม